Health Link Clinic คว้ารางวัลในงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม ชูนวัตกรรม Triple H Program ยังคงการันตียืนหนึ่งในเรื่องการรักษาข้อเข่าเสื่อมค่ะ โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่ชำนาญการ และนวัตกรรมที่นำเข้าจากต่างประเทศสำหรับ Health Link Clinic นำโดยคุณวลิสาทองเงิน Chief Executive Officer และคุณสรายุทธจันทร์ศรี Chief Marketing Officer โดยล่าสุดได้รับคัดเลือกเข้ารับรางวัลในงาน Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสาม สำหรับ Health Link Clinic เป็นศูนย์รักษาข้อเข่าเสื่อมแห่งเดียวที่ได้รับรางวัล Rising Star Business of Wellness ที่นี่จะรักษาข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด โดยบุคลากรทางการแพทย์ที่ชำนาญการค่ะ ด้วยนวัตกรรม Triple H Program เราไปฟังทางทีมผู้บริหารพูดถึงความสำเร็จของรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้กันเลยค่ะ
วันนี้ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับรางวัลที่ได้ในวันนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำในคุณภาพแล้วก็การการันตีในการบริการของเราอะค่ะที่ได้มาตรฐาน
ครับผมก็ธุรกิจของผมนะครับเป็นอ่าธุรกิจที่ชื่อว่า Health Link Clinic นะครับเป็นธุรกิจสุขภาพนะครับแล้วก็อ่า Health Link Clinic เนี่ยก็จะเน้นการให้บริการนะครับรักษาในส่วนของตัวโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับแล้วก็ Health Link Clinic ก็จะเป็นทางเลือกใหม่นะครับให้สำหรับตัวคนไข้ที่ไม่ต้องการผ่าตัดนะครับที่นี่ก็จะใช้เทคโนโลยีตัวนี้ที่เรียกว่าอ่า Triple H Program อะครับมาช่วยในเรื่องของการรักษานะครับแล้วก็ที่เนี่ยเราจะรักษาโดยไม่ต้องใช้ยานะครับไม่ต้องผ่าตัดนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือหลังการรักษาครับคนไข้ไม่ต้องพักฟื้นนะครับแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงครับจริงๆจริงๆในส่วนของตัวตัวความพิเศษนะครับก็ที่เนี่ยจริงๆเราออกแบบการรักษานะครับเฉพาะบุคคลนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คืออ่าโดยโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นอ่าคลินิกอื่นๆอันเนี้ยก็อ่าแล้วแต่คลินิกนะครับแต่ถ้าที่เนี่ยเราก็จะถูกออกแบบมานะครับซึ่งคนไข้ทุกคนก็จะไม่ได้มีผลข้างเคียงอันเนี้ย ค่อนข้างสำคัญครับ
โดยบุคลากรทางการแพทย์ของเราค่ะ เป็นบุคลากรทางแพทย์เฉพาะทาง แล้วก็โดยนักกายภาพที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรง
จริงๆจริงๆตอนนี้นะครับ Health Link Clinic จะมีสาขาอยู่ที่อ่าสาขาหนึ่งนะครับอยู่ที่เดอะไบพระรามสองนะครับแต่ว่าในแผนปี สองพันห้าร้อย
หกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ด นะครับก็จะ ขยายสาขานะครับทั่วกรุงเทพนะครับปริมณฑลแล้วก็ขยายสาขาไปที่ต่างจังหวัดใช่ครับเพื่อที่จะให้คนไข้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องเดินทางเข้ามาไกลนะครับของปีนี้ค่อนข้างดีมากๆครับเกินคาดครับครับผมจริงๆจริงๆตัวตัว Health Link Clinic อะครับก็มุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาในส่วนของโปรแกรมโปรแกรมการรักษาของคลินิกอยู่แล้วอะครับทีนี้ในส่วนของอ่าปีหน้าครับแน่นอนครับว่าเราต้องอ่าหาพัฒนายิ่งขึ้นไปครับก็ Health Link Clinic นะครับจะตั้งอยู่ที่ห้างเดอะไบพระรามสองนะครับชั้นสองนะครับส่วนช่องช่องทางออนไลน์นะครับก็จะมีทุกช่องทางเลยครับที่สามารถติดต่อได้แต่ว่าถ้าให้ง่ายๆเลยนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะครับที่ชื่อว่า Health Link Clinic ศูนย์รักษาข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัดครับ
หรือโทร ศูนย์สอง สี่หนึ่งห้า ห้าหนึ่งเก้าเก้า ได้เลยค่ะ